สองข้างนี่แตกต่างกันมาก
ข้างเนี้ยมันเต็มขึ้นมาเลยอะ
พอใจมากค่ะ สวยขึ้นทันทีเลย
ประทับใจค่ะหน้าโอเค
ชอบมากค่ะ
ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
พอใจค่ะ ถ้าเต็ม10ก็ให้10
อุ้ยฟิลเลอร์ตาดีมากเลยอะ
หลังจากเพิ่งฉีดฟิลเลอร์นะคะ บริเวณหน้าแก้มแล้วก็ใต้ตาจะเห็นได้ชัดว่าสองข้างนี่แตกต่างกันมาก เดี๋ยวยิ้มให้ดู นี่ใต้ตาหายไปเลย ด้านนี้ ใครที่อยากฉีดฟิลเลอร์นะคะ หรือว่ามีปัญหาที่เหมือนกันก็ลองเข้ามา ให้คุณหมอฟางแนะนำนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง หรือว่าใครที่อยากจัดแบบนี้นะคะ ก็ทักมาเลยค่ะ
ชอบนะคะ เพราะว่าแบบอย่างที่บอกค่ะเหมือนข้างเนี้ยมันเต็มขึ้นมาเลยอะในขณะที่ข้างนี้ก็คือยังเป็นแอ่งอยู่ จริงๆตอนก่อนทำก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะใช่ใช่แต่พอทำแล้วค่ะ ก็คือรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ใช่เพราะมันต่างกันเลยสองข้างนะคะ
รู้สึกว่าหน้าผากได้รูปมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไอ้ตรงที่เรากังวลก็คือเป็นหลุมเป็นคลื่นมันก็หายไปค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็คือมันทำให้ปรับโหงวเฮ้งหน้าเราด้วยแล้วก็จากร่องตาเราดูที่แบบว่าดูเป็นคนที่แบบว่าตามันลึกตาโบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเหมือนกับเป็นสารเติมเต็มทำให้หน้าเราดูอิ่มขึ้นแล้วก็ดูเด็กขึ้นด้วยค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ก็คือสิ่งที่น่ากลัวก็คือไปเจอพวก ฟิลเลอร์ปลอมหรือเปล่า มาตรฐานหรือเปล่าค่ะ แต่ที่นี่ก็คือมั่นใจ 100% ค่ะ แกะจากกล่องเลยนะคะ แกะจากกล่องแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นของแท้ค่ะ
ถามว่าตอนทำเจ็บไหม บอกเลยว่าเจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดเดียวเองค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ไม่เจ็บเลยนะ คุณหมอฟางมือเบามากค่ะ ไม่เจ็บ นี่คือหลังทำเสร็จทาปากเรียบร้อย ไม่มีเขียวไม่มีช้ำเลยนะคะ ชอบมากค่ะ
ชอบอ่ะ อุ้ยฟิลเลอร์ตาดีมากเลยอ่ะ
ละมุนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ปากก็ดูสวยนะ ทุกทีตกล่อง
ใช่อ่ะ สวย ชอบปาก
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกประทับใจค่ะหน้าโอเค หน้าไม่แบบว่าแหลมเกินอะไรเงี้ยนะคะ เป็นแม่มดอะไรเงี้ยนะคะ ก็โอเคเข้ารูปขึ้น ในส่วนตัวชอบค่ะ คุณหมอฟางน่ารักนะคะ เป็นกันเองค่ะ แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปรับรูปหน้าให้เราเนาะดูตามลักษณะรูปหน้าของเรา แล้วก็ปรับให้มันดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
พอใจมากค่ะ
รู้สึก
สวยขึ้นทันทีเลย
นี่ก็จะเป็นข้อดีของฟิลเลอร์นะคะ สวยขึ้นทันที แล้วก็อยู่ยาวนานมากกว่า 1 ปีนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องของความอันตรายนะคะ หรือว่าผลข้างเคียงหลังฉีด ถ้าเกิดว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ และใช้ตัวยาฟิลเลอร์ที่มีมาตรฐานนะคะ ก็ รับรองได้ว่าสวยแล้วก็ปลอดภัยค่ะ